สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณครูจ๋า
สวัสดีนะคะเด็กๆ ก่อนจะเรียนคุณครูขอเตรียมความพร้อมเด็กๆก่อนนะคะ ไหนเด็กๆจับตาสิคะ จับตา ตาอยู่ไหนคะ จับหู จับจมูกจำได้หรือยังว่าคุณครูจะให้ทำอะไรคะ เพลงใช่ไหมคะ โอเคค่ะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ค่ะหนึ่งสองสามตาหูจมูก จับให้ถูกจับจมูกตาหู ตาหูจมูก จับให้ถูกจับจมูกตาหู จับใหม่จับให้ฉันดู จับใหม่จับให้ฉันดู จับจมูกตาหู จับหูตาจมูกคุณครูทำไปพร้อมกันไม่ได้ เด็กๆทำได้ทำเองได้ไหมคะ ได้นะคะ โอเคค่ะหนึ่งสองสามตาหูจมูก จับให้ถูกจับจมูกตาหู ตาหูจมูก จับให้ถูกจับจมูกตาหู จับใหม่จับให้ฉันดู จับใหม่จับให้ฉันดู จับจมูกตาหู จับหูจับจมูก โอเคค่ะ พร้อมเรียนหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
วันนี้เป็นวันอะไรคะเด็กๆ วันจันทร์เราจะเรียนกันในหน่วยใหม่ใช่ไหมคะ หน่วยการเรียนในสัปดาห์นี้ก็คือหน่วยเสียงรอบตัวนั่นเองโอ้โหดูยิ่งใหญ่ไหมคะ เสียงที่อยู่รอบๆตัวเราเลย อันนี้เป็นกิจกรรมที่คุณครูนิเตรียมมานะคะ เสียงเนี่ยอยู่รอบตัวเราเลย วันนี้เราจะมารู้จักกับความหมายของเสียงกันก่อนเลยนะคะ เสียงเนี่ยเป็นคลื่น มองไม่เห็นใช่ไหมคะเด็กๆเสียงเนี่ยเป็นคลื่นเชิงกลที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนั่นเอง วันนี้คุณครูก็มี กิจกรรมบางอย่างมาให้เด็กๆดูว่าเสียงเนี่ยมันเป็นคลื่นที่เกิดจากการสั่นสะเทือนยังไงนะคะ คุณครูมีน้ำสามสี
สีแดงอ่ะ
เด็กๆลองดูนะคะว่ามันเป็นยังไงคะน้ำสามโหลนี้ มันไม่เท่ากัน และเด็กๆคิดว่าถ้าคุณครู เคาะลงไปเสียงมันจะเหมือนกันไหมคะ
ไม่
ต๊อบบอกไม่เหมือนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองฟัง สีแดงกันก่อนเลย สีแดงที่มีน้ำเต็มนะคะ ต่อไปเป็นโหลสีฟ้านะคะ และสีเหลือง
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนนะลองฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ แบบติดๆกันเลย
จึงจึง
เป็นยังไงคะ
ไม่เหมือน
มันไม่เหมือนกัน
เขียวไฟเหลือง
อันนี้เป็นไงคะ เสียงต่ำ อันนี้จะเสียงเล็กกว่าใช่ไหมคะ อย่างที่คุณครูบอกก็คือเสียงเนี่ยเป็นคลื่นเชิงกลที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนั่นเอง ที่ น้ำในโหลนะคะ เกิดเสียงไม่เหมือนกัน เพราะว่าการสั่นนะคะของอากาศในโหลเนี่ยไม่เท่ากัน เสียงก็เลยออกมาไม่เท่ากันนะคะ เสียงที่มีอากาศเยอะกว่าก็จะออกมาเล็กแล้วก็แหลมกว่านั่นเองนะคะ เสียงเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวัตถุ มีการสั่นสะเทือนนั่นเอง แหล่งกำเนิดเสียงนะคะ ก็คือวัตถุที่ทำให้เกิดเสียง อย่างแหล่งกำเนิดเสียงของครูคืออะไรคะ เด็กๆรู้ไหมเนี่ย แหล่งกำเนิดเสียงของครูคืออะไรคะ ก็คือโหลอันนี้นี่นั่นเองนะคะนี่ ต่อไป คุณครูมีกิจกรรม เสียงเนี่ยเกิดจากการสั่นสะเทือนใช่ไหมคะ เด็กๆเคยเห็นอันนี้ไหมเอ่ย
เคย
ในสมัยก่อนเนี่ย เขาใช้อันนี้ในการติดต่อสื่อสารกันทางไกลใช่ไหมคะ อาจจะไม่ได้ใช้จริงจังอาจจะใช้เล่นๆกันสำหรับในหมู่เพื่อนอะไรแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมคะ
โทรศัพท์แก้ว
โทรศัพท์ปกติจะเป็นโทรศัพท์กระป๋องนะคะ แต่คุณครูใช้แก้วก็กลายเป็นโทรศัพท์แก้วนั่นเองนะคะ วิธีการใช้งานก็คือเราจะ มีคนพูดแล้วก็มีคนฟัง แต่ถ้าเราพูดแบบนี้ สายหย่อนๆแบบนี้นะคะ เราจะไม่ได้ยิน เพราะว่าสายเนี่ยมันไม่สั่น มันไม่เกิดการสั่นสะเทือนทำให้ไม่เกิดเสียงส่งต่อกัน อ๋อ อันนี้ก็สามารถทำให้เสียงเดินทางได้นะคะ เพราะว่าใช้การสั่นสะเทือนนั่นเอง เราต้องทำให้สายโทรศัพท์ทั้งสองข้างตึงแบบนี้นั่นเองนะคะ ใครอยากมาฟังที่คุณครูพูดบ้าง ต๊อบก่อนเลยค่ะต๊อบยกมือคนแรกเลย ต๊อบอยู่ตรงนู้นเลยค่ะ นั่งตรงนู้นเลย ต๊อบถือไว้หนึ่งข้างนะคะ เอาให้ตึงนะคะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินนะคะ โอเค วันนี้คุณครูก็เดี๋ยวจะให้เด็กๆมาเล่นเกม คุณครูจะบอกคำศัพท์นะคะ ให้เด็กๆพูดออกมานะคะ ดูซิว่าจะพูดถูกต้องหรือไม่ ใครอยากเล่นบ้างคะ โอ้ยหลายคนเลย จับหูค่ะ เอามือจับหูไว้หนึ่งข้าง หนึ่งสองสามยกมือ โอ้โห เอาเป็นพีคก่อนละกันค่ะต๊อบยกมือแล้วเนาะ ทายซิคุณครูบอกคำว่าอะไร เอาให้ตึงนะคะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินคำว่าอะไรคะ อ่ะหนูหันหน้ามาทางนี้ หันหน้าทางนู้นโอเค ได้ยินไหมลูก คำว่าอะไรครับ คำว่าโรงเรียนนั่นเองอ่ะคนต่อไป โอ้โห เอาเป็นแถบนู้นก่อนละกันค่ะพี่คิว ทีนี้คุณครูมีอีกอันหนึ่งคุณครูจะให้พี่คิวเป็นคนบอกเพื่อนบ้างอ่ะนั่งฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนมานั่งฝั่งนี้ อ่ะต้นหอมมาค่ะ พี่คิว
อยากทำอ่ะ
พูดอะไรกับเพื่อนก็ได้ค่ะพี่คิวพูดกับเพื่อนสิพูดอะไรก็ได้ต้นหอมฟังนะ ได้ยินไหมคะได้ยินนะอะไรหนูลองพูดหาพี่คิวสิ
ฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินไหมคะได้ยินนะคะโอ้ใครอยากออกมา ใครยังไม่เคยออกบ้างนะ มันตาค่ะมันตา ให้คนที่ยังไม่เคยออกมาบ้างนะคะมันตากับน้องก้าว อ่ะลองออกมาค่ะ นั่งเลยค่ะ อ่ะใครจะเป็นคนพูดก่อนคะ อ้าวก้าวก่อนเอาให้สายตึงนะคะ สายตึงนะ พูดเลยค่ะ โอ้ อ่ะมันตาเป็นคนพูดก่อนบ้าง ลอง ได้ยินไหมคะ ได้ยิน มันตาพูดดังๆหน่อยค่ะ ทำไมเสียงมันตามันดูไม่ออกเลย มีเสียงไหมคะ ไม่มีเสียงอะไรลองก้าวลองพูดบ้าง อันมันตาลองฟังบ้างนะคะ อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะโอเคอ่ะใครยังไม่ได้ออกมาบ้างคะอ่ะ
ไอ้บัว
กลับไปเลย อีสองคนยายบัวกับสกายค่ะ
ไอ้บัว ไอ้
ยายบัวมาฝั่งนี้เลยนะอ่ะคุณครูลองใช้อันนี้บ้างสิ อ่ะเอาให้ตึงนะคะ อ่ะขยับออกห่างกันหน่อยค่ะ ใครเป็นคนพูดก่อนอ่ะสกายพูดก่อนก็ได้ค่ะ อุ้ยพูดแค่นี้เองเหรอ อ่ะไหนยายบัวลองพูดให้สกายฟังบ้างสิคะ ได้ยินไหม ได้ยินเหรอโอเคค่ะอ่ะเด็กๆนั่งที่นะคะ ที่ เสียงนะคะ ทั้งสองทั้ง ในน้ำในโหลนะคะหรือว่าเสียงจากสายโทรศัพท์เนี่ยมันมีเสียงออกมาได้นะคะเกิดจากการสั่นสะเทือนนั่นเอง อะไรบ้างคะที่เราใช้การสั่นสะเทือนแบบเป็นเส้นแบบนี้
เชือก
เครื่องดนตรีเด็กๆเคยเห็นไหมคะ เครื่องดนตรี ที่เป็นแบบสายอย่างเช่นอะไรคะกีตาร์ใช่ไหมคะ เราดีดปุ๊บ
ได้อะ
สายสั่นก็เกิดเป็นไงคะเกิดเสียงขึ้นมาใช่ไหมคะ
ผมดูดิ
เสียงทุกอย่างนะคะที่เกิดขึ้นได้เพราะเกิดการสั่นสะเทือนนั่นเอง เราทำให้เราได้ยินเสียงแต่เราอาจจะมองไม่เห็นนะคะ อย่างเช่นในลำคอของเรานะคะ เมื่อเราเปล่งออกมาเนี่ยในลำคอของเราก็เกิดการสั่นสะเทือนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เสียงเนี่ยเป็นคลื่นเชิงกลที่เรามองไม่เห็น เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุต่างๆนะคะ เช่น การสั่นของน้ำในโหลที่ไม่เท่ากันนะคะ ก็จะเกิดเสียงที่แตกต่างกันนั่นเอง เสียงเกิดขึ้นเมื่อวัตถุนะคะ มีการสั่นสะเทือนนั่นเองนะคะ แล้วแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยก็คือวัตถุที่ทำให้ เกิดเสียงขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเราเป็นแก้วน้ำเป็นเชือกต่างๆนะคะ ที่เกิดการสั่นสะเทือนนั่นเองนะคะสำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ของคุณครูในวันนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะนำสิ่งที่คุณครูสอนวันนี้นะคะ ไปใช้ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้ด้วยนะคะ เด็กๆต้องเลือกให้ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ